กระแสตีกลับคนแห่แบนช่องเจ็ดหลังโดนเพราะลุงพลป้าแต๋น จากกรณี Fight for Her เธอสั่งลุย ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการของสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดในตอนนี้กำลังร้อนฉ่าทีเดียว ภายหลังจากที่ทางแฟนเพจได้มีการแจ้งงดออกอากาศ เทปรายการของคู่สามีภรรยา นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ หรือที่รู้จักกันในชื่อลุงพลป้าแต๋น ที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดี โดยการประกาศงดออกอากาศเทปดังกล่าวที่มีกำหนดไว้เมื่อวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมานั้น คาดว่าทางรายการและทางช่องเอง คงจะเล็งเห็นในเรื่องของความเหมาะสม เนื่องจากในวันเดียวกันนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจัดแถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการสอบสวนคดีของน้องชมพู่นั่นเอง งานนี้ทำเอาแฟนคลับลุงพลป้าแต๋นเกิดความไม่พอใจเข้ามาถล่มดราม่าในเพจ เฟซบุ๊ก ต่างบอกว่าเสียใจและเสียเวลารอดู เสียความรู้สึก ถามหาเหตุผลการงดออกอากาศ จนพากันติดแฮชแท็กแบนช่องเจ็ด แต่กลับกันชาวเน็ตก็ต่างพากันผุดแฮชแท็ก Saveช่องเจ็ด ต่างบอกเป็นสิทธิ์ของช่อง บ้างก็บอกเราไม่ไหวก็ไปดูที่บ้านกกอก คอมเมนต์จะเดือดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ